เออไม่เห็นครับเดี๋ยวให้ดูใครเห็นแล้วน่ะ ใครยังไม่เห็นบอกปอเดี๋ยวปอให้ดูซื้อเยอะทุกคนงวดนี้ งวดนี้เนาะ เลข ใต้อ่ะเลขใต้ดีกว่า เลขใต้ อันเยอะ เนาะทุกคนรู้อยู่แล้วแหละถ้าว่าถ้าถ้าปอบอกว่าเลขใต้ เนาะ ทุกคนรู้อยู่แล้ว ถ้าปอบอกว่าเลขใต้นี่ทุกคนจะรู้อยู่แล้ว ว่าคืออะไร อืมอ่ะเดี๋ยวเดี๋ยวรอคนก่อนทุกคนแชร์ให้หน่อย วันนี้มีลาวด้วยเดี๋ยวปอให้ดูนะ เออใครยังไม่เห็นบอกเลยคุณนะพี่น้องซื้อ ซื้อเยอะมากทุกคนดูสิ ซื้อเยอะซื้อเยอะอันนี้ปอเรียงให้ดูเลย อันนี้ปอเรียงให้ดู อันนี้อันนี้ อันนี้ปอเรียงให้ดูเลยนี่เห็นไหมนี่ เดี๋ยวปอจะแม็กใส่กันนี่ก่อนไหม ใครยังไม่เห็นบอกปอ เดี๋ยวปอจะเดี๋ยวปอจะเอาเลขมาโชว์ ปอซื้อลอตเตอรี่นะเยอะมาก ปอซื้อลอตเตอรี่นะจ๊ะเยอะมากเดี๋ยวมาว่าฉันนะ เออ นี่ นี่ เห็นไหมนี่ นี่เอ้า ยังไม่มีใครเห็นอีกเหรอ เออ ยังไม่มีใครเห็นอีกบอก เลขตัวนี้เอาใครเห็นแล้วบ้างอะปอขอถามหน่อยใครเห็นแล้วบ้าง <laughs> เออวันนี้ปอเรียง ปอเรียงปอเรียงเลข มองไม่เห็นค่ะเดี๋ยวปอให้ดูจ้าใจเย็นๆเออ พี่น้องซอยแซ่แน่ไม่เห็น ผู้ใดเว้าพื้นข่อย ไม่เห็นเลยค่ะ เออใครเห็นแล้วก็เจ็ดหกหกเจ็ดเนาะใครเห็นแล้วก็ เออปอ มองไม่เห็น วันนี้ปอมาเรียงพี่นะ เดี๋ยวพี่น้องสิวะเดี๋ยวพี่น้องสิบ่เสื้อข่อย อันนี้อีก บ่เห็นตัวเลข เห็นแล้ว ชอบหมุนกันเลย ปอน่ะ ปอซื้อได้ซ้ำนี่ ปอซื้อได้เท่านี้ อืม ปอซื้อได้เท่านี้อ่ะ พูดตรงๆนะ เออซื้อได้เท่านี้ยังอ๋อแสดงว่าคนยังไม่เห็นเยอะเนาะ หนึ่งเจ็ดหก เห็นค่ะหกเจ็ดเจ็ดหกอืม นี่ แสดงว่าคนยังไม่เห็นเยอะเดี๋ยวปอเดี๋ยวปอเอาดูใกล้ๆเดี๋ยววันนี้มาเรียงโอ้ยขาดซะเนาะพี่น้องเอ้ย ค่าแต่ เออ อ่ะ เดี๋ยวปอให้ดูเดี๋ยวกลับกล้องหลังดูกันเนาะ เดี๋ยวกลับกล้องหลังดูกันแป๊บหนึ่ง สี่ร้อยห้าสิบคนดู เห็นแล้วค่ะจัดหรือยัง โอ้ถ้าออกเลขตัวนี้น่ะ เอ่อของปอปอซื้อ ของปอปอซื้อ อะไรนะปอซื้อ เลขเลขชุดมีอยู่ประมาณสิบใบเอ้ยสิบคู่สิบใบนะ ประมาณสิบใบ ประมาณสิบคู่อ่ะเขาเรียกว่าอะไรเลขชุดอ่ะประมาณสิบชุด ประมาณสิบชุดแหละมันมีกี่ชุดวะหนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าโอ้สิบชุดพอดี มีสิบชุด อ่ะเดี๋ยวปอให้ดูใกล้ๆ โอ้ยเอานี้ออกดีกว่าไหมทุกคน เดี๋ยวให้ดูเดี๋ยวให้ดู รางวัลที่หนึ่งมาในโอ้สาธุจ้า รางวัลที่หนึ่งเข่าหนูในเด้อ รางวัลที่หนึ่งเข่าหนูในเด้อจ้า รัฐบาลจ้า เดี๋ยวรอสายด่วนนะรัฐบาลเดี๋ยวรอสายด่วนนะ รัฐบาลเดี๋ยวรอสายด่วนสามตัวแล้วแต่ใครจะตัดเล่นหรือไม่ตัดเล่นนะแล้วแต่งบนะแล้วแต่งบ อ่ะรัฐบาลแคปหน้าจอแล้วกดเลขเจ็ดหก มาให้ปอหน่อย แคปรัฐบาลแล้วกดเลขเจ็ดหกมาให้ปอหน่อย เดี๋ยวให้ดูลอตเตอรี่นะทุกคน ใครยังไม่เห็นรอเลย อืม แคปหน้าจอแล้วกดเลขเจ็ดหกมาให้ปอหน่อยสำหรับรัฐบาลนะ อืม แคปหน้าจอแล้วกดเลขเจ็ดหกมาให้ปอหน่อย สามตัวให้แปดศูนย์สองจ้าแล้วแต่ใครจะตัดเล่นนะ แคปเอาแคปเอาเดี๋ยวไม่เห็นอีก แคปหน้าจอนะ ใครอยากได้ลาวจิ้มลิงก์หน้าไลฟ์สดเลยนะทุกคน ใครอยากได้ลาวจิ้มลิงก์หน้าไลฟ์สดเลยจ้า จิ้มลิงก์ไปรอได้เลย เหลือแค่สายด่วนนะ สายด่วนก็จะเป็นสองตัวแค่นั้นแหละ อืม สายด่วนก็สองตัว อืม มันก็มีเลขตัวเดียว ลาวลาวหกโมงครึ่งนะ เอ้ย ลาวหกโมงห้าสิบ ทุกคนดู อันนี้แถวแรก รอลาวนะ รอลาวจ้า อันนี้แถวที่สอง อันนี้แถวที่สาม นี่ ปั่นซื้อมาขาย อันลอตเตอรี่นี้ชอบส่วนตัวนะ ลอตเตอรี่นี้ชอบส่วนตัวนะ ชอบส่วนตัวนะลอตเตอรี่นะ ใครยังไม่ได้จิ้มลิงก์จิ้มลิงก์ด้วยนะ ให้ดูหมดแล้ว แคปหมดแล้วนะ